เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม มิวออฟ ศูนย์ วันนี้อยู่กับความแตกต่างของ มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่ง และก็ มาสค์ไรเดอร์ เดอะเฟิร์ส ซึ่งเป็นฉบับ reboot ของหมายเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งความแตกต่างในคลิปนี้จะมีอะไรบ้าง ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้ากดแล้วก็ไปดูเลยครับ หนึ่ง ดีไซน์นะครับ มาสค์ไรเดอร์ เดอะเฟิร์ส จะทำการเอา มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่งมายกเครื่อง ทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ แล้วก็ร่างฟอร์มอื่นๆอีกด้วย สอง การล้างสมอง มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่งหรือฮอนโกทาเคชิ เขาสามารถหลบหนีจากการล้างสมองมาได้ เลยทำให้เขาได้กลายเป็นนักสู้แห่งอิสรภาพ มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่ง ส่วนฮอนโกทาเคชิของภาค The First เขาถูกล้างสมองและคืนสติมาด้วยพลังจากสายสัมพันธ์ของเขา ซึ่งจะแตกต่างกันตรงที่ฮอนโกทาเคชิหนีจากการล้างสมองมาได้ แต่ว่าฮอนโกทาเคชิจากภาค reboot เขาจะโดนล้างสมองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สาม ร่างฟอร์ม หมายเลขหนึ่งยุคคลาสสิก เขาจะมีร่างฟอร์มถึง สี่ร่าง จะมีร่าง original หรือว่าไรเดอร์หนึ่งตาชมพูที่คนไทยเขาเรียกกันนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยร่างซากุระจิมะ เป็นร่างที่ไปถ่ายบนภูเขาไฟซากุระจิมะ และเป็นร่างที่ฮอนโกทาเคชิใช้หลังจากกลับมาปกป้องญี่ปุ่น ฟอร์มที่สาม นิว เป็นฟอร์มที่ฮอนโกทาเคชิถูกช็อกเกอร์ไปดัดแปลงรอบหนึ่ง แต่ฮอนโกทาเคชิได้สะกดจิตตัวเอง เลยทำให้เขาได้พลังเพิ่มขึ้น และร่างฟอร์มที่สี่ Power Up จะเป็นร่างฟอร์มที่ปรากฏตัวในภาค มาสค์ไรเดอร์ หนึ่ง ไอ้มดแดงอาละวาด ซึ่งปรากฏตัวมาช่วยโกลสเปกเตอร์ ส่วน มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่ง The First หรือว่า มาสค์ไรเดอร์ The First Reboot นะครับ เขาจะมีร่างฟอร์มอยู่แค่สองร่างเท่านั้น นั่นก็คือร่างที่ใช้ในภาค The First แล้วก็ร่างที่สองที่ไม่รู้ว่าได้มายังไง ที่จะปรากฏตัวในภาคของ Kamen Rider The Next หรือว่าจะเป็นภาคของ อี สาม Reboot นั่นเองนะครับ สี่ ยานพาหนะ ยานพาหนะของมาสค์ไรเดอร์หนึ่งแบบดั้งเดิมนะครับ จะมีไซโคลน ซึ่งไซโคลนจะมีของฮอนโกทาเคชิและอิจิมันจิไฮยาโตะ แล้วก็ตามมาด้วยนิวไซโคลนนะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ที่คิดค้นโดยฮอนโกทาเคชิ ทาจิบานะโทเบะและทากิทัตสึยะร่วมมือในการสร้าง มีสมรรถนะสูงมาก แล้วก็ตามมาด้วยนีโอไซโคลน ซึ่งเป็นยานพาหนะคันสุดท้ายที่ทาจิบานะโทเบะสร้างให้ฮอนโกทาเคชิก่อนที่เขาจากโลกนี้ไปนะครับ แล้วต่อไปก็จะมาต่อกับ ยานพาหนะของมาสค์ไรเดอร์เดอะเฟิร์สนะครับ ยานพาหนะของมาสค์ไรเดอร์เดอะเฟิร์สก็คือ นีโอไซโคลนซึ่งจะมีชื่อเหมือนไซโคลนที่ทาจิบานะโทเบสร้างให้ฮอนโกทาเคชิก่อนไป แต่ว่าจะมีดีไซน์ที่ออกแนวคล้ายพวกของ คล้ายมอไซค์ของพวกอากิโตะนะครับ ห้า ที่ปรึกษาของมาสค์ไรเดอร์ มาสค์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งแบบดั้งเดิมนั้น เขาจะมีที่ปรึกษาก็คือคุณลุงทาจิบานะโทเบะ ชายผู้เปรียบเสมือนคุณพ่อของเจ็ดไรเดอร์ ไม่ว่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง วี สาม ไรเดอร์แมน เอ็กซ์ อเมซอน สตองเกอร์ ส่วน มาสค์ไรเดอร์เดอะเฟิร์ส คนที่มารับบทเป็นคุณลุงทาจิบานะโทเบะก็คือคนรับบทเป็นมาสค์ไรเดอร์ วี สาม ในตำนานเรานั่นเองนะครับ แถม คนที่มารับบทเป็นคาเมนไรเดอร์ มาสค์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งแบบดั้งเดิมนั้นนะครับ คนที่มารับบทก็คือ ฟูจิโอกะฮิโรชิ ส่วนมาสค์ไรเดอร์เดอะเฟิร์ส คนที่มารับบทก็คือคิคาราดะ มาซายะนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กระดิ่ง เอาละครับไรเดอร์ทุกคน ไซโยนาระ